สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นิ้ง กุลสตรีเผยความลับปมแตกร้าวนานกว่า 10 ปียกมือไหว้ทั้งน้ำตาขอโทษนก จริยาหลังจากอดีตนางเอกสาวนิ้ง กุลสตรีหรือนิ้ง ณิชยาณัฐ ศิริพงศ์ปรีดาพร้อมด้วยสามีมาพูดคุยในรายการโดยช่วงหนึ่งได้พูดทำนองว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงยามแก่จนทำให้ชาวเน็ตบางส่วนดราม่าไม่พอใจกับเรื่องดังกล่าวล่าสุดนิ้ง กุลสตรีก็ได้โพสต์ภาพจากรายการดังกล่าวพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าก่อนอื่นนิ้งขอโทษทุกท่านมีประโยคหนึ่งที่นิ้งพูดว่าอยากให้ลูกมาเลี้ยงยามแก่ทำให้หลายท่านไม่ชอบใจตรรกะความคิดของนิ้งแต่ความจริงความหมายของนิ้งคือนิ้งไม่ค่อยสบายบ่อยมากตั้งแต่แรกเพื่อวันใดวันหนึ่งนิ้งเสียหรือเหลือเพียงแค่คนใดคนหนึ่งยามแก่จะเหงาแค่ไหนเมื่ออยู่คนเดียวนิ้งก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แต่งงานและอยากมีชีวิตครอบครัวครบพร้อมแต่นิ้งไม่สบายบ่อยจริงๆนิ้งมองว่าแค่อยากมีลูกมาเลี้ยงดูอยู่ดูแลเป็นเพื่อนพาไปหาคุณหมอบ้างไม่เกี่ยวกับการหาเลี้ยงดูเราทั้งสองและอย่างน้อยๆก็ไม่ให้เหงาเมื่อวันหนึ่งต้องอยู่คนเดียวยามแก่ทุกวันนี้นิ้งก็เลี้ยงดูแลป๊าป๊าหม่าม้าคุณแม่สามีทำให้ท่านมีความสุขที่สุดก่อนท่านจะไปจากเราและที่สำคัญเป็นรายการสดครั้งแรกในชีวิตของนิ้งนิ้งผิดเองที่ไม่ได้อธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้นิ้งขอโทษนะคะนิ้งเสียใจมากที่ทำให้หลายท่านไม่พอใจมาคอมเมนต์ใน TikTok ของรายการช่วงหนึ่งขอโทษนะคะขอโทษนิ้งเสียใจมากจริงๆค่ะและก่อนหน้านี้นิ้งเคยออกมายอมรับทำตัวไม่น่ารักไม่ทักผู้โดยสารที่เคยทำงานร่วมวงการเดียวกันเพราะกลัวทักแล้วหน้าแตกอีกฝ่ายจะไม่คุยด้วยและมีคนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในใจจนอยากขอโทษผ่านทางรายการคือนกจริยาแอนโฟเน่เคยเจอผู้โดยสารที่เราเคยรู้จักและทำงานร่วมด้วยและมีคนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในใจจนอยากขอโทษผ่านทางรายการคือนกจริยาแอนโฟเน่เคยเจอผู้โดยสารที่เราเคยรู้จักและทำงานร่วมด้วยพอเราเจอบางทีพอเราเจอก็สวัสดีเขาก็ไม่อยากจะคุยด้วยไม่อยากจะมองไม่ทักใครดีกว่าช่างเขาเพราะว่าก็ไม่ได้เล่นละครแล้วนี่ซึ่งท่านหนึ่งที่ติดอยู่ในใจของนิ้งนะคะก็คือพี่นกจริยาเขาก็เหมือนเขาเหล่มาเราก็เหล่กลับแต่เราทำแบบไม่ทักดีกว่าเพราะกลัวทักแล้วแบบหน้าแตกพี่นกจริยาคะนิ้งกราบขออภัยนะคะนิ้งไม่ลืมว่านิ้งทำไม่น่ารักกับพี่นิ้งขอโทษนะคะ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info
ขอบคุณครับ